หมาน้อยขี้เหงาตอนที่11ชูหวันหนิงไม่ได้หันหน้าไปเขายังคงมองป้ายวิญญาณแผ่นนั้นอย่างสนอกสนใจราวกับบนป้ายวิญญาณมีดอกไม้บานกระนั้นจู่ๆชูหวันหนิงก็ถามขึ้นว่าผู้มีชนเฉินซุนซื่อคือท่านหรือผู้เหรินผู้เฒ่าเฉิน ตอนที่11ตัวข้านั้นจะได้จูบคนแล้วเบิกบานใจนัก เป็นข้าเองฟูเหรินผู้เฒ่าเฉินสะอึกสะอื้นแต่ป้ายวิญญาณนี้ไม่ใช่ข้าเขียน ข้าจะแช่งบุตรตนเองได้อย่างไรข้า ยามตื่นท่านไม่ได้เขียนแต่ยามหลับก็ไม่แน่ชูวันหนิงว่าพลางยกมือขึ้นหยิบป้ายวิญญาณนั้นขึ้นมาผนึกรวมพลังวิญญาณไว้ในฝ่ามือ ป้ายวิญญาณพลันแผดเสียงกรีดร้องโหยหวนดังก้องตามมาด้วยโลหิตขาวคลุ้งไหลออกมาจากป้ายวิญญาณ ดวงตาชูวันหนิงเปล่งประกายเย็นเยียบเอ่ยเสียงกล้าว่าเดรัจฉานโอหังช่างกล้านัก ด้วยพลังวิญญาณอันแรงกล้าในฝ่ามือตัวอักษรบนป้ายค่อยๆซีดจางลงทีละนิดท่ามกลางเสียงกรีดร้อง กลายเป็นเลือนรางจนสุดท้ายก็มลายหายไปจนหมดชูวันหนิงบิบนิ้วมือเรียวเย็นเฉียบอีกครั้งป้ายวิญญาณสั่นสะท้านทั้งป้ายจนแตกละเอียดคนสกุลเฉินมองอย่างตกตะลึงอยู่ด้านหลังอย่าว่าแต่คนสกุลเฉินเลยแม้กระทั่งสื่อเม่ยก็ตกตะลึงเขาอดอุทานออกมามิได้ว่าร้ายกาจยิ่งนักโมหรานเองก็อดอุทานในใจไม่ได้ว่าดุเดือดเลือดพล่านยิ่งนัก ชูวันหนิงหันใบหน้างดงามหล่อเหลามาครึ่งซีกใบหน้าไม่แสดงอารมณ์ใดๆเพียงแต่ที่แก้มมีรอยเลือดกระเซ็นติดอยู่เขายกมือขึ้นตรวจสอบคราบเลือดยังเหลืออยู่ที่ปลายนิ้วของตนอย่างละเอียดก่อนจะเอ่ยกับคนสกุลเฉิน วันนี้พวกท่านทุกคนอยู่แต่ในเรือนห้ามไปที่ใดทั้งสิ้นยามนี้พวกเขาไหนเนยจะกล้าขัดขืนรีบรับคำได้ได้ล้วนฟังคำสั่งของท่านนักพรต ชูวันหนิงก้าวยาวๆออกจากศาลบรรพชนเช็ดคราบเลือดที่เลอะบนหน้าตนเองออกอย่างไม่ใส่ใจชี้มือไปยังฟูเหรินผู้เฒ่าเฉินพรางพยักหน้าโดยเฉพาะท่านห้ามหลับเด็ดขาดเพราะสิ่งนั้นจะสวมร่างต่อให้ทรมานเพียงใดก็ต้องตื่นตลอดเวลาได้ได้ได้เจ้าค่ะฟูเหรินผู้เฒ่าเฉินรับปากติดกันซ้ำยังถามด้วยน้ำตาคลอหน่วยไม่อยากจะเชื่อ ท่านนักพรตบุตรข้าจะไม่เป็นอะไรใช่หรือไม่ยังไม่เป็นอะไรฟูเหรินผู้เฒ่าเฉินตกตะลึงยังมิใช่ตลอดไปเช่นนั้นต้องทำอย่างไรจึงจะรักษาชีวิต ชีวิตบุตรชายข้าไว้ได้ชูวันนิ้งตอบว่าจับปีศาจในใจฟูหลนผู้เฒ่าเฉินร้อนรนนักจึงเสียมราชอย่างเลี่ยงไม่ได้จึงรีบร้องถามออกไปโดยไม่เกรงใจเช่นนั้นท่านพจน์ตั้งใจจับเมื่อใดเดี๋ยวนี้ ชูวันหนิงว่าพรางกวาดตามองคนสกุลเฉินแล้วถามว่าพวกท่านใครรู้บ้างว่าตำแหน่งขุดพบ ลงแดงตอนแรกอยู่ที่ใดหาคนมานำทางสักคน สะใภ้ของบุตรชายคนโตแซ่เหยาแม้เป็นสตรีแต่ร่างสูงใบหน้าค่อนข้างมีความหล่อเหลาหลายส่วนแม้สีหน้าจะฉายแววหวาดกลัวแต่เทียบคนอื่นนับว่าสงบเสงี่ยมตอนนี้นางเอ่ยว่าที่นั่นมีเป็นที่ที่ข้ากับสามีผู้ล่วงลับเลือกรู้ข้ารู้ตำแหน่งดีข้าจะนำทางท่านนักพจน์ไปเอง คนทั้งสามตามเฉินเหยาซือไปทางเหนือเมื่อนานมาถึงที่ดินที่สกุลเฉินซื้อไว้ที่นั้นถูกปิดล้อมเอาไว้บริเวณโดยรอบไร้วี่แววผู้อยู่อาศัยเนินเขาดำทะมึนปกคลุมไปด้วยต้นไม้ใบหญ้าวังเวงจนแม้แต่เสียงนกกาก็ยังไม่มีพอขึ้นไปถึงบริเวณไหล่เขาทัศนียภาพพันเปิดโล่งเฉินเหยาซือกล่าวว่าท่านนักพรตทั้งสามเป็นที่นี่ จุดที่ขุดพบลงแดงยังถูกทับไว้ด้วยป้ายหินโมรานเห็นเข้าก็หัวเราะก้อนหินบ้าบอนี้จะทำอะไรได้แค่ดูก็รู้กระทำโดยผู้ไม่เชี่ยวชาญย้ายออกเถอะเฉินเหยาซือลนลานอยู่บ้างเซียนเซินในตำบลบอกว่ากดอสูรร้ายเอาไว้วิญญาณชั่วร้ายข้างในก็จะออกมาไม่ได้โมรานยิ้มอย่างไม่จริงใจ เซียนเซิงช่างมีฝีมือนักเซินเหยาจือกล่าวชยายายายชูวันนิงเอ่ยเสียงเย็นชาไม่จำเป็นกล่าวจบไปยกมือขึ้นปลายนิ้วเปล่งประกายสีทองเทียนเหวินตอบรับปรากฏขึ้นในฝ่ามือของเขาจากนั้นแส้หลิวก็สะบัดออกไปก้อนหินแตกเป็นเสียงในทันใดชูวันหนิงเดินเข้าไปด้วยสีหน้าไร้อารมณ์ยืนอยู่บนซากปรักหักพังนั้นก่อนจะยกฝ่ามือขึ้นอีกครั้งเอ่ยเสียงเคร่งซ่อนอยู่ทำไมออกมา เบื้องล่างบังเกิดเสียงประหลาดดังกึกกึกจู่ๆโลงศพไม้หนายาว12 ฉือก็พุ่งทะลุดินขึ้นมาดินทรายกระจัดกระจายฝุ่นฟุ้งตลบซือเม่ยตกใจโลงศพนี้กลิ่นอายปีศาจเข้มข้นนัก ชูวันหนิงตวัดว่าถอยไปกล่าวจบจึงพลิกมือตวัดแส้โลงแดงถูกเทียนเหวินผ่ากลางสะเก็ดไฟสีทองแตกกระจายเงียบไปครู่หนึ่งฝาโลงก็ระเบิดตูมควันหนาม้วนตลบกระจายออกมาเผยเห็นสิ่งที่อยู่ข้างในในโลงศพมีบุรุษร่างเปลือยนอนอยู่จมูกโด่งเป็นสันใบหน้าหล่อเหลาหากผิวหนังไม่ซีดเผือดเหมือนกระดาษเขาก็ดูไม่ต่างจากคนที่กำลังนิทราแต่อย่างใดโมรานเหลือบมองทางร่างของบุรุษแวบหนึ่งก็ปิดตาไอ้ยะอาจือกางเกงไม่ใส่อันธพาลโสโครกซื้อไม่ชูวันหนิง เสินเหยาซืออุทานฟูจีนสามีของข้านางพุ่งไปเข้าใกล้โลงศพนั้นทว่าชูวันหนิงยื่นมือควางไว้เลิกคิ้วถามนี่คือฟูจินของท่านหรือใช่เป็นสามีของข้าเองเฉินเหยาซือทั้งตกใจทั้งสะเทือนใจเหตุใดเขาจึงอยู่ที่นี่ฝังอยู่ในสุสานบรรพชนแล้วชัดๆตอนนั้นบนร่างก็สวมเสื้อผ้าเรียบร้อยดีใหญ่จริงใหญ่จริง กล่าวได้เพียงเท่านี้นางก็เริ่มตีอกชกหัวสะอื้นให้ยายจึงเป็นเช่นนี้น่าเวทนานักน่าเวทนาฟูจินฟูจินสามีข้าสามีข้า ซือเมื่อถอนหายใจฟูเหรินน้อยโปรดหักห้ามใจชูหวันหนิงกับโมรานกลับไม่ได้นำพาต่อสตรีที่กำลังร่ำไห้นางนี้ชูหวันหนิงไม่ถนัดปลอบโยนคนโมรานก็ไร้ความเห็นอกเห็นใจคนทั้งสองจ้องศพในโลง โมรานพบพานเรื่องนี้มาแล้วเมื่อชาติก่อนจึงไม่ได้รู้สึกผิดคาดต่อเรื่องที่เกิดขึ้นแต่ยังคงต้องเสแสร้งเอามือลูบคางอาจารย์ศพนี้ผิดปกติ ชูหวันหนิงกล่าวว่าข้ารู้คำพูดในใจโมรานล้วนเป็นคำพูดชูหวันหนิงเคยวิเคราะห์กับพวกเราเมื่อชาติก่อนชาตินี้คิดเอ่ยออกมาชูหวันหนิงตกตะลึงสุดท้ายก็กลับประเสริฐนะแค่เอ่ยแค่ข้ารู้ง่ายๆผู้เป็นอาจารย์ไม่ใช่ว่าต้องสอนด้วยวิธีการล่อหลอกกระตุ้นให้ศิษย์แสดงความคิดของตนออกมารวมทั้งคอยชื่นชมให้รางวัลหรอกหรือโมรานไม่ยินยอมแซงทำไขหูกับคำว่าข้ารู้ของเขาแล้วเอ่ยปากต่อศพนี้ไม่มีร่องรอยเน่าเปื่อยตอนคุณชายใหญ่เฉินเกิดเรื่องก็ผ่านมากว่าครึ่งเดือนแล้วจากสภาพอากาศเช่นนี้สมควรเน่าเปื่อยน้ำเลือดน้ำหนองไหลเยิ้มไปนานแล้วของเหลวก็น่าจะกักอยู่ในโลงนี่เป็นประการแรกชูวันหนิงส่งสายตาเย็นเยียบสื่อความหมายว่าเชิญท่านแสดงต่อเลยให้เขา ประการที่สองโมรานไม่สะทกสะท้านร่ายบทพูดคล้ายปมเมื่อชาติที่แล้วของชูหวันหนิงต่อก่อนเปิดโลงกลิ่นอายปีศาจของโลงแดงนี้รุนแรงยิ่งนักแต่หลังจากเปิดออกไปก็สลายไป ทว่ากลิ่นอายปีศาจบนร่างศพกลับละเอียดอ่อนข้อนี้ไม่ปกติอย่างยิ่งชูหวันหนิงก็นิ่งอึ้งไปประการที่สามพวกท่านสังเกตหรือไม่ตั้งแต่โลงศพเปิดออกในสายลมก็มีกลิ่นหอมหวานกลิ่นนั้นเบาบางยิ่งนักหากไม่สังเกตก็ไม่อาจจับได้เลยพอโมรานเอ่ยเช่นนี้ซื้อเมื่อเสินเหยาจือจึงสัมผัสได้ว่าในอากาศมีกลิ่นหอมหวานสดชื่นจางๆจริงๆคือไม่กล่าวว่าจริงด้วยเฉินเหยาจือดมไปดมมาสีหน้าก็เปลี่ยนไปกลิ่นนี้มันซือไม่กรอบตาว่าผู้รนน้อยเกิดอะไรขึ้นหรือเสินเหยาซือกวาดกลัวจนน้ำเสียงเปลี่ยนกลิ่นนี้เป็นกลิ่นแป้งร่ำร้อยผีเสื้อได้แม่สามีข้าปรุงขึ้นโดยเฉพาะ ทุกคนเงียบไปชั่วขณะข้อความตั้งโดยผู้มีชนสนซุนซื่อบนป้ายวิญญาณนั้นในศาลบรรพชนคล้ายปรากฏขึ้นเบื้องหน้าอีกครั้งซึ่งไม่หรือว่านี้เป็นฝีมือผู้รนผู้เฒ่าเฉินจริงๆโมรานตอบว่าไม่เหมือน ชูหวันหนิงกล่าวว่ามิใช่คนทั้งสองเอ่ยขึ้นแทบจะพร้อมกันกล่าวจบต่างมองหน้ากันแวบหนึ่งใบหน้าชูหวันหนิงไม่แสดงท่าทีใดๆแม้แต่น้อยเจ้าว่ามาเถอะโมหรานไม่เกรงใจตามที่ข้ารู้สกุลเฉินรุ่งเรืองขึ้นด้วยการอาศัยแป้งร่ำร้อยผีเสื้อที่ฟูหลนผู้เฒ่าปรุงขึ้นสูตรแป้งร่ำนี้แม้เป็นความลับไม่เปิดเผยต่อภายนอกแต่สินค้ากลับหาได้ไม่ยากแม่นาง10 คนในตำบลไฉเตี้ย มี5-6 คนใช้แป้งร่ำกลิ่นนี้ไม่เพียงเท่านั้นก่อนเราจะมาได้ตรวจสอบแล้วว่าคุณชายเฉินเองก็เหมือนจะชื่นชอบแป้งร่ำร้อยผีเสื้อที่มารดาปรุงอย่างยิ่งเช่นกัน มักผสมกลิ่นหอมนี้ในน้ำแช่กายเป็นประจำด้วยเหตุนี้จึงไม่แปลกที่บนตัวเขาจะติดกลิ่นนี้มาที่แปลกก็คือ เขาว่าพลางหันไปยังบุรุษร่างเปลือยเปล่าในโลงอีกครั้งคนก็ตายไปครึ่งเดือนแล้วได้กลิ่นหอมนี้กลับยังคล้ายเพิ่งทาใหม่ๆข้ากล่าวถูกต้องหรือไม่ท่านอาจารย์ชูวันหนิงนิ่งอึ้งข่าวถูกก็ชมข้าสักหน่อยสิชูวันหนิง โมรานหัวเราะฮ่าฮ่าถนอมวาจาดุจทองคำจริงๆเขาหัวเราะได้ไม่เท่าใดจู่ๆชุดคลุมก็ปลิวสะบัดชูวันหนิงดึงเขาถอยมาด้านหลังหลายฉือประกายสีทองเทียนเหวินในมือชดช่วงสะเก็ดไฟแตกกระจายร่องว่อง กลิ่นแป้งร่ำร้อยผีเสื้อในอากาศพลันเข้มข้นขึ้นขณะที่กลิ่นหอมขจรกระจายไปก็ปรากฏกลุ่มหมอกขาวม้วนตลบออกมาระหว่างสุมทุมพุ่มไม้ได้เริ่มแพร่กระจายไปด้วยความเร็วอันน่าทึ่ง ทั่วทั้งไหลเขาแปรสภาพเป็นทะเลหมอกทันทียื่นมือออกไปมองไม่เห็น5 นิ้วโมรานใจกระตุกวูบแดนมายาเปิดแล้วโอ้โห เสียงแผดร้องของเฉินเหยาจือแทรกขึ้นมาท่ามกลางหมอกหนาทึบท่านนักพจน์ช่วยคำสุดท้ายยังไม่ทันออกจากปากเสียงก็เงียบหายไปประกายสีฟ้าวาบขึ้นที่ปลายนิ้วชูหวันหนิงวาดยันติดตามร่องรอยบนหน้าผากโมรานเจ้าระวังตัวด้วยข้าจะไปดูสถานการณ์สักหน่อย กล่าวจบก็หายวับไปในหมอกหนาโมรานลูบหน้าผากตนเองยิ้มพลางเอ่ยเสียงเบาประเสริฐนักแม้แต่แหน่งวาดยันก็เหมือนกับชาติก่อนชูวันหนิงเจ้ายังคงไม่เปลี่ยนไปแม้แต่น้อย หมอกหนามาอย่างรวดเร็วและสลายไปอย่างรวดเร็วเช่นกันผ่านไปไม่นานนักไอ้หมอกก็มาลายหายไปอย่างไร้ร่องรอยทว่าภาพที่ปรากฏตรงหน้ากับชวนให้ประหลาดใจยิ่งกว่าหมอกหนาเสียอีกอย่างน้อยชาติที่แล้วโมรานก็ตกใจอย่างยิ่งยวดจริงๆหลังจากหมอกสลายไหล่เขาที่เดิมรกชัดสมทุมพุ่มไม้ที่ขึ้นครึ้มอยู่แต่เดิมล้วนหายไปสิ่งที่มาแทนที่คือสวนกว้างใหญ่ตระการตามีทั้งศาลาหอสูงระเบียงทางเดินคดเคี้ยวภูเขาจำลองต้นไม้หยกหินกรวดโรยปูไปตามทางเปลี่ยวทอดยาวสุดสายตา ทันทีที่โมรานเห็นสภาพที่แห่งนี้ก็ยินดีจนอยากลงไปกลิ้งทันที สิ่งที่อันธพาลถอยผู้นี้คิดถึงมาทั้งวันคือแดนมายาแห่งนี้ชาติก่อนพวกเขาก็หลงอยู่ในนี้เช่นกันโมรานพบซือเม่ยก่อนหลังจากถูกลวงด้วยมนต์มายาเขาจึงได้จุมพิตอีกฝ่ายเป็นครั้งแรกและครั้งเดียวในชีวิต เสียดายที่ตอนนั้นซือเม่ยคงตกใจสุดขีดอาศัยจังหวะที่โมรานคลายมือหันกายวิ่งหนีไปห่านฟ้าที่มาถึงปากแทะได้ไม่ถึงสองคำก็ถูกดึงจานออกความรู้สึกเช่นนี้ช่างรับไม่ได้จริงๆภายหลังเมื่อแดนมายาถูกทำลายซือม่วยก็ไม่ได้คิดเล็กคิดน้อยกับเขาในเรื่องนี้จุมพิตในแดนมายานี้จึงเหมือนไม่เคยเกิดขึ้นไม่มีผู้ใดเอ่ยถึงอีกบางคราหลับฝันถึงกลางดึกโมรานได้แต่นึกสงสัยว่านั่นเป็นเพราะตนหมกมุ่นเกินไปใช่หรือไม่จึงได้เกิดจินตนาการเช่นนี้แต่ไม่รู้ว่าจะเป็นจินตนาการหรือไม่โมรานเลียริมฝีปากคิดในใจว่าครั้งนี้ข้าจะไม่ยอมซื้อเมื่อหนีไปง่ายๆเป็นอากาศต้องจูบให้พอใจสักครั้ง หมายเหตุตามข้อเท็จจริงทางประวัติศาสตร์เกี่ยวกับชื่อรองในวัย 20 ปีโมรานในวัยนี้จึงยังไม่มีชื่อรองแต่โลกบำเพ็ญเพียรนี้กำหนดให้บุรุษเข้าร่วมพิธีสวมกวาน และรับชื่อรองเมื่ออายุ 15 ปีส่วนตัวผู้เขียนชอบชื่อโม่เหวยอีมากรู้สึกว่าเพราะกว่าโมรานก็เลยอยากให้ชื่อนี้ออกมาเร็วๆหน่อยฮ่าฮ่าฮ่า จบตอนครับขอบคุณครับ